ทุกคนวันนี้พี่นุชมีออเดอร์ใยสังเคราะห์สามสิบกิโลนะคะจากลูกค้าหนึ่งท่านค่ะเป็นออเดอร์เดียวนะคะสามสิบกิโลตอนแรกที่เห็นออเดอร์แอบตกใจเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยออเดอร์ใยสามสิบกิโลจะส่งยังไงเนี่ยแต่เมื่อลูกค้าสั่งได้พี่นุชก็ส่งได้ค่ะเดี๋ยวถ้าส่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าออเดอร์นี้มาจากบ้านฟ้าด้วยความที่ขนาดเขาใหญ่บ้านฟ้าเลยแบ่งให้เป็นสองออเดอร์โดยอัตโนมัตินะคะคือแบ่งเป็นสิบสองกิโลกับสิบแปดกิโลค่ะทีเนี้ยสิบสองกิโลพี่นุชใส่ในกระสอบเดียวกันนะคะและด้วยความที่ใยเนี่ยเขาเป็นใยสังเคราะห์ที่มันมีความฟูมีความเด้งนะคะเราก็จะเลือกกระสอบที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะแล้วก็ทำการยัดลงไปนะคะด้วยความที่เขาอ่ะเป็นใยเด้งใช่ไหมคะเราก็เลยสามารถที่จะยัดเขาไปได้ในกระสอบเดียวส่วนกระสอบที่สอง สิบแปดกิโลไม่สามารถใส่ได้ในกระสอบเดียวนะคะพี่นุชทำการใส่เป็นสองกระสอบนะและแยกไปเป็นเก้ากิโลกับเก้ากิโลแล้วทำการใช้ bubble พันค่ะเพื่อให้เขาอ่ะสามารถอยู่ได้ในห่อเดียวกันตามที่ลูกค้าสั่งมานะคะแล้วก็ส่งไปพร้อมกันค่ะนี่นะคะใยสามสิบกิโลซึ่งขอบอกว่าใหญ่มาก